สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวของท่านองคมนตรีค่ะ ที่ได้เชิญถุงพระราชทานนะคะไปมอบให้กับราษฎรและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมทั้งติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยเมื่อวันพุธที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายสุทัศน์ตั้งพิพัฒนพงศ์ ผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการพื้นที่สาม สำนักงานกปร.คณะที่ปรึกษา และคณะอนุกรรมการ ได้เดินทางไปยังโครงการช่วยเหลือราษฎรบ้านทุ่งต้นงิ้วนะคะ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน ประกอบด้วยเสื้อกันหนาวมอบให้แก่เด็กในพื้นที่โครงการจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัว ถุงพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการรวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถุง สร้างความปลื้มปิติให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน ในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบนิกรเสมอมา จากนั้นองคมนตรีและคณะพบปะเยี่ยมเยียนราษฎร เยี่ยมชมผลการดำเนินงานโครงการ และรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการ โครงการช่วยเหลือราษฎรบ้านทุ่งต้นงิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานพระราชดำริ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ให้หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการพัฒนาความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของราษฎร เนื่องจากราษฎรประสบปัญหาความยากจน และขาดแคลนสาธารณูปโภคที่จำเป็น ตลอดจนบริการขั้นพื้นฐานของรัฐ ความว่าให้รักษาป่าไม้ไม่ให้ถูกทำลาย และขอให้อธิบดีกรมป่าไม้ช่วยดูแลราษฎรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ราษฎรกลุ่มบ้านทุ่งต้นงิ้ว ซึ่งส่วนใหญ่มีฐานะยากจน สำนักงานกปร.ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ โดยการสนับสนุนงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านทุ่งต้นงิ้วบ้านปรอโก หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ และบ้านทุ่งต้นงิ้ว บ้านแลโค บ้านโปรกอหมู่ที่ เจ็ด ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก รวม สองร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ประชากร เก้าร้อยห้าสิบสอง คน ซึ่งอาศัยอยู่ปะปนกัน เป็นชาวไทยภูเขา เชื้อสายกะเหรี่ยง เผ่าสกอ เกิดผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินงานได้แก่ ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ส่งเสริมให้ราษฎรปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำนาจากเดิมทำนาในรูปแบบข้าวไร่ มาเป็นการทำนาดำแบบนาขั้นบันได โดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ข้าว และการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องข้าวจากศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ ได้แก่ข้าวหลวงสันป่าตอง บือชะโพ บือแม้ว บือวาเจาะ และบือวาเบะ เป็นการเพิ่มปริมาณผลผลิตข้าวต่อหน่วยพื้นที่ และลดการขยายพื้นที่การปลูกข้าวไร่ลงจากการส่งเสริมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้าสิบ ไร่ จากเดิมผลผลิตข้าวไร่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ถังต่อไร่ เมื่อเปลี่ยนมาทำนาแบบขั้นบันได ได้ผลผลิต สามสิบห้าถึงสี่สิบ ถังต่อไร่ ทำให้ราษฎรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สามารถส่งบุตรหลานเรียนจบปริญญาตรี สอง ด้านการส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตรจัดตั้งกลุ่มผ้าทอบ้านทุ่งต้นงิ้ว ปัจจุบันมีสมาชิกรวม สี่สิบสาม คน และกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า มีสมาชิก ยี่สิบห้า คน สาม ด้านทรัพยากรธรรมชาติ ปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำลำธาร ทำให้สภาพป่าต้นน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำไหลสม่ำเสมอตลอดทั้งปี เป็นแหล่งน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคและใช้ในการผลิตไฟฟ้าพลังงาน รวมถึงส่งเสริมให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในช่วงบ่ายคณะได้เดินทางไปยังสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ดอยแบแล บ้านขุนอมแฮด อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน ประกอบด้วยเสื้อกันหนาว มอบให้แก่เด็กในพื้นที่โครงการจำนวน ยี่สิบสอง ตัว ถุงพระราชทาน มอบให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถุง จากนั้นองคมนตรีและคณะพบปะเยี่ยมเยียนราษฎร เยี่ยมชมผลการดำเนินงานโครงการ และรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพื้นที่ป่าไม้ อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ทรงพบว่าพื้นที่ป่าบริเวณดอยแบแล ถูกบุกรุกแผ้วถางเป็นบริเวณกว้างจำนวนนับพันไร่ และมีแนวโน้มว่าจะมีการบุกรุกป่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าปล่อยไว้เช่นนี้แหล่งต้นน้ำบริเวณห้วยอมแฮดห้วยแบแลห้วยผะอันห้วยก่อซางห้วยไคลนุ่นจะประสบกับภาวะแห้งแล้งขาดแคลนน้ำซึ่งจะนำความเดือดร้อนมาสู่ราษฎรในพื้นที่อำเภออมก๋อยในอนาคต จึงมีพระราชดำริให้มีการจัดตั้งสถานีทดลองเกษตรในพื้นที่สูงโดยนำพื้นที่ถูกแผ้วถางมาจัดทำเป็นแปลงปลูกพืชเมืองหนาวและให้ราษฎรที่บุกรุกดังกล่าวเข้ามามีส่วนร่วมในการทำการเกษตรอย่างถูกหลักวิชาการเพื่อเป็นการหยุดยั้งมิให้บุกรุกแผ้วถางป่าเพิ่มขึ้นอีกต่อไป โดยมีพื้นที่ดำเนินการสามหมู่บ้าน ได้แก่บ้านขุนอมแฮดในบ้านขุนอมแฮดนอกและบ้านผะอันรวมสองร้อยห้าสิบเอ็ดครัวเรือนประชากรเก้าร้อยหกสิบสี่คนจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริทำให้ราษฎรในโครงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นจากเดิมก่อนเริ่มโครงการมีรายได้ สามพันห้าร้อย บาทต่อปีต่อครัวเรือนปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นสามพัน บาทต่อปีต่อครัวเรือนราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรมีรายได้จากการทำงานในโครงการเฉลี่ย สามหมื่น บาทต่อปีรายได้จากการทอผ้าเฉลี่ย สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อปีรายได้จากการรับจ้างเฉลี่ย สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปีและรายได้จากการขายกาแฟเฉลี่ย สามพัน ถึง สามหมื่น บาทต่อปีทำให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถส่งบุตรหลานเรียนจบปริญญาตรีและได้รับการดูแลทางสาธารณสุขด้านสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานต่างๆเช่นธนาคารข้าวพระราชทานถนนประปาภูเขาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นอกจากนี้ยังปลูกจิตสำนึกให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนช่วยป้องกันการบุกรุกทำลายป่าทำให้สภาพป่าต้นน้ำได้รับการฟื้นฟูให้กลับฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ดังเดิมนั่นก็คือในส่วนของภารกิจนะคะที่ท่านองคมนตรีได้เชิญถุงพระราชทานค่ะไปมอบให้แก่ราษฎรและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะคะพร้อมกับติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ฟังคะและเนื่องจากในวันเสาร์นี้นะคะวันที่สิบสามมกราคมถือว่าเป็นวันเสาร์ที่สองของปีนะคะแล้วก็เป็นวันเด็กแห่งชาติในหน่วยงานสถานที่ราชการนะคะต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆนะคะได้ร่วมกิจกรรมวันเด็กกันและหนึ่งในสถานที่ที่จัดงานวันเด็กนี้นะคะก็คือกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะจะได้มีการจัดแสดงกิจกรรมของทหารนะคะในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครค่ะโดยในการจัดงานนี้นะคะก็จะมีการแสดงยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะให้กับน้องๆเนี่ยได้เข้ามาชมแล้วก็เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจถึงอาชีพต่างๆในอนาคตด้วยเนี่ยนะคะซึ่งจะมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์นะคะของทางกองทัพบกและก็การปฏิบัติของหน่วยในการจัดแสดงกิจกรรมทางทหารเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่สนับสนุนโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะในวันนี้เราจะมาดูถึงเส้นทางนะคะการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ที่จะมีการเคลื่อนย้ายกันในวันศุกร์นี้นะคะโดยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะจะมีการเคลื่อนย้ายปืนขนาดหนึ่งร้อยห้า มมนะคะลากจูงจำนวนสองกระบอกค่ะเคลื่อนย้ายจากป หนึ่งพันหนึ่ง รอนะคะซึ่งเส้นทางการเคลื่อนย้ายก็คือจะเคลื่อนย้ายจากที่ตั้งหน่วยค่ะบริเวณแยกเกียรติกายนะคะถนนทหารถนนปฏิพัฒน์สี่แยกสะพานควายค่ะถนนพหลโยธินถนนวิภาวดีรังสิตนะคะมาจนถึงถนนแจ้งวัฒนะกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็หากมีสภาพการจราจรที่ติดขัดในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเวลาดังกล่าวด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการเคลื่อนย้ายรถยนต์บรรทุกพร้อมติดตั้งอาวุธนะคะจำนวนหนึ่งคันซึ่งเส้นทางการเคลื่อนย้ายค่ะก็จะย้ายจากที่ตั้งหน่วยนะคะถนนสามเสนแยกเกียรติกายถนนทหารแยกบดิพัทธ์มาถึงแยกสะพานควายนะคะถนนพหลโยธินถนนวิภาวดีรังสิตมาจนถึงถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็เข้าที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะส่วนในส่วนที่สองค่ะจะเป็นในส่วนของพลสองรอเนี่ยนะคะจะมีการเคลื่อนย้ายยานเกราะล้อยางจำนวนหนึ่งคันค่ะในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะช่วงเวลาดังกล่าวในเส้นทางการเคลื่อนย้ายจากที่ตั้งหน่วยนะคะตามเส้นทางจังหวัดปราจีนบุรีมาถึงถนนวิภาวดีรังสิตนะคะถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็มาเข้าที่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะซึ่งก็จะมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะในเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาก็ขอให้ผู้ที่สัญจรในเส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะคะจัดสรรเวลากันให้ดีๆนะคะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของพลรสิบเอ็ดนะคะก็จะมีการเคลื่อนย้ายยานเกราะล้อยางจำนวนหนึ่งคันเช่นเดียวกันค่ะเส้นทางการเคลื่อนย้ายก็จากที่ตั้งหน่วยนะคะตามมาที่เส้นทางของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเข้าสู่ถนนรามอินทราถนนแจ้งวัฒนะนะคะมาสู่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะในส่วนของพลมสองรอนะคะจะมีการเคลื่อนย้ายเช่นเดียวกันค่ะก็จะใช้เส้นทางของที่ตั้งหน่วยค่ะถนนพหลโยธินนะคะมาตามถนนแจ้งวัฒนะและก็เข้าสู่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็ในส่วนของวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะอาจจะ มีการกีดขวางช่องทางจราจรบ้างนะคะก็ขอให้ผู้ที่สัญจรแล้วก็ใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยนะคะเผื่อเวลาการเดินทางกันสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่ป้องกันการจราจรที่ติดขัดค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยกองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญชวนน้องๆร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานน้องๆจะได้พบกับพื้นที่แห่งการเรียนรู้กิจกรรมความรู้คู่บันเทิงหรือ Edutainment สนุกสร้างสรรค์วันทีมทัพไทยแล้วพบกันในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย